จ้าเริ่มปรุงได้แล้ว เอาปลาขับของลง อันดำๆบ่แม่นอันนี้ได้อจ้ะบ่แม่นขี้เหี้ยนี่แม่ป่าแล้วว่าบ่มีขี้
กุ้งน้อย
กุ้งน้อยมันสี
เนี่ยเนี่ยน่ะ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 
เออ
มันโตดำ
เออ เบิ่งจ้าเบิ่งกับวิธี บ่ปลาแดกกับปลาจ่อมอยู่นี่ล่ะจ้าอีแม่ป่า
คนมักกินแนวนี้เนาะ มักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นบ่ไผก็ได้
เออ
บ่มักสิเฮ็ดหัวมันเลย
ใส่ข้าวจ้าบัดนี้ ข้าวนึ่งสุกนี่ละข้าวเหนียวสุกเขานี่ละ กระเทียมจ้ากระเทียมแล้วสับ
เทียม บ่ตำสับเอา
สับเอาจ้าแล้วไม่ได้ตำ กระเทียมนี่แหละคืออันดับหนึ่งนะจ้า ในการเฮ็ดปลาจ่อม
เฮ็ดหยังทั้งหมดนั่นล่ะ
มันสิหอมหอมคือละเอาเกียร์ลงแล้วจ้า นี่ล่ะแล้วสิใส่ของเราประมาณของเจ้าก็จักแล้วสิว่าจังใดเนาะ หันใส่น้อยมันก็สิเน่าสิแม่ป้า
นั่นวะ
แต่อีแม่ป้าเราบ่เคยเน่าจักเสียแล้วจ้าเราบ่เคยเฮ็ดเสียผิดเสียเสียแล้วแล้วว่า นี่ล่ะจ้านะ
เฮ็ดให้มันเสียของนี่หยัง เฮ็ดก็เฮ็ด
แล้วสิใส่ประมาณนี้ล่ะจ้า
ให้มันดีซั่นว่าเฮ็ดหยังก็ได้
บ่ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ใส่เกียร์น้อยเกียร์หลายสินะแม่ป้า
แล้วแต่เพิ่นแล้ว
มันมันก็เลยเป็นบ่เค็มบ่
ไปเฮ็ดให้มันเสียของอิหยัง
จักข่อยสิว่าจังใดจ้าสัดส่วนซ้ำนี่น่ะนะ
ปลาก็หามาซั่วสิได้ตัว
บ่สัดส่วนซ้ำเนี่ยจะจะสิบอกเพิ่นว่าจั่งใดใส่เกียร์ประมาณซ้ำใดซ้ำใด
โอ้มันก็กาบ่ถูกแล้วเนาะ
เตี่ย อันนี้ล่ะจ้ากับบ่หลายกับหยุมนึง <laughs> บ่ได้เอาบ่ได้เอาซ้อนให้เราตวง <laughs> นี่ล่ะจ้านะแล้วก็สิใส่ซ้ำนะ อืม ใส่เกลือใส่ผงนัวแล้วก็ใส่ข้าวจ้าใส่ กระเทียมนะจ้า นี่ แล้วก็สิยองให้มัน
คันให้มันได้ได้ถึงกับบ่มีของเน่าหรอกกัน
คั้นให้มันได้เป็นแบบใดบ่
พอเจียพอ
หืมคือคั้นสม
เอากะคั้นจนมันเข้ากันพุ่นละเนาะ
มันคือคั้นสมหัวบ่สดคั้นประจอม
มันก็สิคือกันเหมือนหลักสมหยังก็ได้
เอามันต้องติดมือบ่เฮาจังได
มันสิติดจังไดปัจจุบันมันเป็นน้ำอ่ะ
เตี๋ย
ผมงัวมันบ่เป็นน้ำมันก็ติดบ่
กะสาวกะจังซี่ล่ะจ้ะก็บ่ได้คั้นแห้งคือจังสมหัวดอก นะใส่ระบบสัมผัสเอา เขาก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยดอกพี่น้องเขาก็บ่รู้ว่าอีแม่ป้าแล้วหนักหน่วงส่ำใดนะ ให้มันเข้ากันหมายถึงว่า ให้มัน
บ่ได้สั่งน้ำหนักดอกกาใส่เอาโลด
อืมให้มันเข้ากันบ่แม่ป้าให้มันเข้าหมู่นี่ติ
เหมือนเข่าเนี่ยเข่าหนังมันเหมือนตัวอย่างตัวแนวอันตัว
เข้าเกียร์ เออ เนี่ยจ้าโอ้หอม ขนาดอันนี้ยังหอมได้จ้ะบ่ขาวได้หอมมันหอมแบบหอมกระเทียม นะ อืม หอมกระเทียม อาทิตย์หนึ่งแต่แม่ป้ามันสิสม
เพราะมันสิ นั่นแหละ
อันนี้สมย้อนข้าวเหนียวเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวน้อยนึง
สมย้อนของมักนี่แหละมักโดนมันก็สมโดน
เออ วันนี้เราเห็นมะขัวข้าวคั่ววันนี้ยามสิกินกับกับแป้งใส่อัน ตะไคร้ที่แม่ป้า
อืม
ตะไคร้กระเทียมซอยใส่อีกบ่
ใส่มักใส่ก็ใส่
ตีบักพริกนี่กินเป็นหน่วยเลยเนาะ
แล้วแต่ไผมัก
กัด นี่แหละจ้ะโอ้ยหอมพี่น้องขนาดว่าจะได้เป็นเลยนะ มันหอมย้อนว่ากระเทียม
ปลาตัวน้อยที่สมง่ายอยู่ดอกมันคือปลาตัวใหญ่ดอก
อืม
นี่มันเป็นปลาน้อย
เป็นปลาน้อย อืม แซ่บแซ่บได้จ้าแล้วเฮ็ดบัดใดมันสิพอดีเป๊ะๆอังซี่นะ คุยกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บ คุยแล้วก็บัก
ข้าวเหนียวกับเจ้าได้หมดละแต่ไผมักแนวใดก็เฮ็ดลงไป
พริก เจ้ ทำนี่สิแม่ป้าได้เติมเกียร์อีกบ่น่ะบ่
ซ้ำนี่แหละ มันจางก็เติมแล้ว
แต่สิซีมเตะ
เมื่อซิมแล้วถือกินกับหูจักด้วย
นั่นถ้าดมกินอีกแล้วจ้า นั่น ที่เป็นแบบนี้ค่ะหันมันเป็นของดีเพิ่นว่าซีมเพิ่นสิใส่ดมเอา เพิ่นสิดมเอานั่นใส่อีกน้อยแสดงว่า แสดงว่าจางจ้า กินมันสิเพิ่นเฮ็ดโศกโชนนะพี่น้องพวกเจ้าเข้าใจคำว่าเฮ็ดโศกโชนบ่จนว่าได้ใส่ดังดมเอา
เฮ็ดดูมันก็หูจักซั่นละ บ่เฮ็ดจักเที่ยมันก็บ่หูจักละ
เออ ก็จังว่าเฮ็ดแบบจนว่าชำนาญการแล้วนะคะ บัดนี้มันเข่าแล้วจังซี่ก็ใส่กระปุกติแม่ป้า
อืม
ใส่กระปุกไว้อาทิตย์หนึ่งจ้ะนี่แหละจ้าพี่น้องผมบ่ได้ตัดออกจากอันนี้นะ
อันนี้มันสิสุ่มไว้ย้อนปลาน้อยปลาตัวน้อย
ให้ดู อ่ะ จ้านี่แหละบัดนี้เดี๋ยวเราก็สิมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็สิมาใส่ข้าวคั่ว จำมันนี่มันสิเป็นเปลี่ยนสีป่ะนะแม่ป้า
เทียน
เป็นสีใด
สีแดง
นั่นจ้าเปลี่ยนสีดูด้วยค่ะ มันสม นี่แหละปลาจอมสูตรการทำปลาปลาจ่อมสูตรแม่ป้าคำปิวค่ะทีเราก็ใส่กระปุกจ้าปะนะ ใส่กระปุกตรงนี้กระปุกแล้วนะ อันนี้คือปลาจ่อมค่ะปลาแดกก็ใส่กระปุกไว้พุ่นพี่น้อง ใส่กระปุกเตรียม ไปปรุงจะแบบ คั่นได้ทีแล้วจ้าปลาน้อย นี่แหละปลาน้อยของแท้แม่นบ่แม่ป้า
อืม
ปลาน้อยจ่อมค่ะ